เปิดกล้องด้วยเมธีเหลือแค่นี้เองเหรอเรียกเพื่อนเลยนะครับ ให้ไวเลย
กำลังอร่อยครับ
เมธีสแอร์ ไวเลยครับ นรบดีเรียกเพื่อนเลยนะครับ นะครับอ่ะเรามาดูกัน อันนี้เดี๋ยวครูจะแชร์ก่อนอื่นเช็คชื่อก่อนนะครับ นะครับ เอาตะบียะก่อนไหม ตะบียะก่อนดีกว่า แล้วระหว่างรอเพื่อนเพื่อนอาจจะเข้ามาช้า นะครับ ดูตะบียะนะ แป๊บนึง อ่ะตะบียะวันนี้นะครับของสัปดาห์นี้ นะครับตะบียะ หนึ่งนาทีนะลูก คอมครูช้าไปแล้ว นะครับตะบียะเรื่องอะไรลูก ตะบียะเรื่องอะไร รีบอ่าน
ความสะอาดครับ
รีบ อ่านลูก
ภาษาไทยใช่ไหมครับ
ได้
อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวว่า และพระองค์ทรงหลั่งน้ำสะอาดจากฟากฟ้าแก่พวกเจ้า เพื่อทรงชำระพวกเจ้าให้สะอาดด้วยน้ำนั้น
โอเคนะ อันนี้คือนะครับความหมายนะครับจากภาษาอาหรับ นะครับ <coughs> ความสะอาดนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการศรัทธามันเป็นอะไรที่พูดกันซ้ำๆซากๆใช่ไหมแต่แน่นอนก็คือสิ่ง สุดท้ายมันก็คือเป็นการเน้นย้ำให้ตัวนักเรียนเองเนี่ยนะครับรู้และเข้าใจเข้าใจแล้วก็จำนะครับ มาดูนะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อหนึ่งทีก่อนเช็คชื่อก่อน นะครับเช็คชื่อโฮมรูมก่อนสามทับหนึ่ง นะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูงาน ก้าวการอยู่ไหม อ้าวมีใครบ้างอยู่นี้รายงานตัว ยกมือแล้วบอกชื่อครับ
สวัสดีครับ
เมทีครับ
ยกมือ
เมทีครับ
นะครับ นรบดี
อดิรันเข้าไม่ได้ยัง
นฤบดีมีใครอีก
ครับผม
มูฮัมหมัดชาลีฟครับ
มาชรีฟมีใครอีก
ชยานนท์ครับ
ชยานนท์ มีใครอีก สามคนเองเหรอ มีใครอีกครับ มีทีสแอร์
อาจารย์อดิรันเข้าไม่ได้ยัง
ไม่รู้เหรอจะทำไงอ่ะ ให้ครูไปรับไหม มีใครอีก สี่คนน่ะหนึ่งสองสาม สี่อ่ะสี่คนก็สี่คน นะครับ อ่ามาดูงานนะลูก งานของอาจารย์นะครับในสาย ที่ว่าจะสอบนะครับอ่าดูของครูก่อน นะครับของครูประวัติศาสตร์ม สาม นะครับก็คือการเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะครับของสัปดาห์นี้ก็คือวันที่หกการเข้าร่วม ของไทยในประเทศ นะครับ ในเอเชียตะวันออกอันนี้เก็บสิบคะแนนนะครับผลที่แล้วเก็บสิบห้าคะแนนนะครับ กลุ่มไหนนี่ยังไม่ได้ทำทำด้วยนะครับ ส่วนของอาจารย์ศิรดา ดูนะลูก ภาษาไทยม สาม วันพฤหัสที่เจ็ดนี้นะครับคาบสาม ครับหน่วยที่สองกับหน่วยที่สามสิบคะแนนนะ ทดสอบซีซ่าในซีซ่าโดยนักเรียนเข้าห้องซูม ร่วมกันด้วยนะครับอันนี้นะครับของอาจารย์มีเนาะ อันนี้เด็ดเลยนะครับม สาม สังคมม สามนะครับ ในวันอังคารที่ห้าพรุ่งนี้นะลูก นะครับในวันพรุ่งนี้หน่วยที่เจ็ด ถึงห้านะนะครับสิบห้าคะแนน ทดสอบในซีซ่าโดยนักเรียนเข้าห้องซูมด้วยนะครับทำแบบทดสอบในซีซ่า นะครับ ต่อมาอาจารย์ศิรดา ม สามนะครับดูนะลูก วันพฤหัสที่เจ็ดคาบที่สี่นะครับเก็บคะแนนสิบคะแนน นะครับ ภาษาอังกฤษม สามนะอิง นะครับ ต่อมา อาจารย์ฮากีม ใครใครใครไม่ได้ยังไม่ได้ทำบ้างลูกของอาจารย์ฮากีม สามนะครับดูนะ วันอังคารคาบที่หกบทที่หก คะแนนสิบคะแนนทำในซีซ่านะครับ นะครับวันอังคารนะแคปหน้าจอไว้ได้ลูกเนี่ยแคปหน้าจอไว้ได้ นะครับ ต่อมาอันนี้ของครู
สรกุครับ
สลามครับใครเอ่ย
อาดิลันครับ
อาดิลัน อาดิลันอาดิลันไหนวะ
ยังไม่รู้
ตัดชื่อออกไปแล้วมั้งนี่ ใช่ไหมเขาตัดชื่อเราออกไปแล้วมั้ง มีใครอีก
ตัดการ
ไม่มีนะ อ่าต่อมานะลูกอันนี้แคปไว้หน้าจอไว้ได้นะลูกอันนี้ของครูเอง นะครับก็เหลือวันที่หกนะครับการร่วมมือประเทศนะครับเอเชียตะวันออก ก็คือในระบบซูมนี่แหละนะครับทำงานส่งในระบบซูม เป็นการนำเสนอนะนะครับสิบคะแนน ต่อมาอาจารย์นุชเลลา นะครับอาจารย์นุชเลลายังไม่มีลงมานะครับ teacher teacher ก็ยังไม่มีลงนะครับโอเคนะแคปหน้าจอไว้เปล่า จะแคปหน้าจอไหมลูกครูจะได้เลื่อนให้ แคปหน้าจอไหม ตะกีมอยู่เปล่า ชยานนท์ชริฟจะแคปหน้าจอไหมครูจะได้เลื่อนให้
แคปครับ
อ้าว ของอาจารย์ศิรดาแคปเลยลูก นรบดีแคปไว้เลยลูก เมธี โอเคนะ ต่อมา จะมีเนาะ แคปไปเลยลูกมสามคาบที่สี่ หน่วยที่เจ็ดห้าถึงเจ็ด นะครับ หนึ่งสองสามไปครับ อขออาจารย์ศิรดา มสามครับ โอเคนะ นับหนึ่งนับสองนับสามโอเคอ่าของอาจารย์ฮากีม อันนี้ครับมสาม วันอังคารที่หก นะครับ อาจารย์ฮากีมลงวันผิดนะวันอังคารที่ห้านะครับพรุ่งนี้นะ วันวันนี้วันที่สี่นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับโอเคนะนับหนึ่งนับสองนับสามของอาจารย์ฮากีมเป็นวันพรุ่งนี้นะลูก อ่าตัวของอาจารย์เองมสามนะครับ นี่ครับ โอเคนะ วันพุธที่หกนะครับพบกัน นะครับเก็บสิบคะแนนนับหนึ่ง นับสอง นับสามครับ โอเคของอาจารย์นุเดลายังไม่มีกับของ teacher ยังไม่มีโอเคนะ โอเคนะลูก โอเคนะ ใครมีอะไรจะถามไหมลูก ใครมีอะไรจะถามไหม อดิรันมีอะไรจะถามครูไหมลูก
ไม่มีครับ
อืม โอเคนะครับวันนี้ครูก็มีเรื่องจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะลูก นะครับ คนที่ไม่มาก็บอกให้เพื่อนเข้าเข้าเรียนหน่อยนะลูก โอเคนะ โอเคนะลูก โอเคนะครูมีเรื่องจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ดุอาปิดประชุมครับ เปิดไมค์ด้วยดิ
ซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลา
أشهد أن لا إله إلا أنت
อันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัย
เออ อะไร